เลยนะใครยังไม่ได้เข้ามาเลยนะนะครับ
ไม่ได้เข้ามาเลยนะ
โอมี่เข้ามานะโอมี่มอร์แกนเข้ามาได้นะเข้ามาเลยนะ
เข้ามาได้นะเข้ามาเลยนะ
น่าจะอัพไม่เต็มนะร้อยสิบหรือร้อยแปดนะอัพไม่เต็มหรือเปล่า โอเคครับคุณไบค์เชิญครับ เต็มแล้วอะ เข้ามาเลยครับเข้ามาเลยนะนะครับ รหัสผ่านหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะทุกคนเข้ามาเลยนะ ยังไม่เตะไม่เหรอมันยังไม่เตะใช่ไหมบอล คนเก่าก็ได้เข้ามานะคนเก่าเข้ามาเลยนะครับคุณตรงตั้มเข้ามาเลยนะคุณตั้มไหมเข้ามาได้เลยนะครับ มาแก้เลยฮะ เตะเหรอ เข้ามาได้เลยนะครับใครเล่นแล้วเข้าได้นะมามาฆ่าเวลา
ก็เป็น
เข้ามาครับมอแกเข้ามาเลย โอเคเข้ามาเลยครับเหลืออีกสองที่นะคุณตั้มเข้ามาคุณตั้มเข้ามา เดี๋ยวผมจะหลับแล้วไม่มีใครมาเข้าผมหลับหลับคาจอยให้ผม สวัสดีทุกคนนะครับเข้ามาเลยรหัสผ่านนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับใคร ใครยังไม่เล่นเข้ามาเลยหรือใครเล่นแล้วตาเดียวสองตาเข้ามาได้เลยนะนะครับ อ่าตั้มมาซ้อมใหม่ซ้อมใหม่ครับ
ซ้อมใหม่ครับ
เข้ามาเลยครับเข้ามาเลยอีกหนึ่งท่านครับอีกหนึ่งที่เท่านั้นนะนะครับ
นะครับ
อีกหนึ่งที่เท่านั้นนะจ๊ะ
นะจ๊ะ
รางวัลหรืออรัญญาวะ อรัญญานะ ผมจำผิดคนปะวะ คุณเลเอเลโอเนนี่เนี่ยเล่นอีกไหมครับเล่นครับเล่นครับ มาครับคุณอรวรรณเข้ามาครับอรวรรณเข้ามา อรวรรณกับอรัญญาที่พี่น้องกันใช่ไหม ไม่เป็นไร มีให้สุ่มฟรีอยู่สี่ห้าคนนะครับสี่คนสี่คนนะฮะ ออกครับออกออกทุกคนนะออกทุกคนนะไปกันที่ออกก่อนนะครับห้องต่อไปห้องคุณอรวรรณนะนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนนะครับเนี่ยฝากเข้ามาแล้วฝากเข้าใจเข้าใจฝากติดตามด้วยนะนะครับ เข้ามาคุณอรวรรณเข้ามาครับอรวรรณ อรวรรณอยู่หรือเปล่าครับ อ่าโอเค <laughs> ใช่ครับคุณหมกห้องต่อไปครับออกเข้าไป โอเคทุกคนพร้อมนะครับรหัสผ่านนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะพร้อมแล้วก็สาม สอง หนึ่งเข้ามาเลยครับ อ่าลีโอนี่เซอร์โกนะแล้วก็สตีวีจ็อบ จ็อบ จ็อบจ็อบไปพึ่งเบิ้ลนะคนอื่นเขาก็มาบ้างนะป๊อปจ็อบนะครับ อีกสองที่ครับใครยังไม่เล่นเข้ามาเลยนะครับรหัสผ่านหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตามเมื่อกี้ใครไม่เล่นเข้ามาเลยนะนะครับ ไม่เล่นเข้ามาเลยครับนะครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ ใครยังไม่เล่นเข้ามาเลยถ้าไม่มีใครเดี๋ยวค่อยคนเก่าค่อยเข้ามานะฮะนะครับ ใครยังไม่เล่นเข้ามาได้เลยนะครับรหัสผ่านหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับ เหลืออีกสองที่นะครับรหัสผ่านหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับ ใครยังไม่เล่นเข้ามาได้เลยนะครับเข้าฟรีด้วยเข้าฟรีนะเข้าฟรีนะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพราะว่า เพื่อนเขาเปิดห้องให้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราดูแป๊บนึงถ้าไม่มีใครหน้าใหม่เอาเข้าหน้าเก่าเข้ามาก็ได้นะหน้าเก่าก็ได้นะ อ้าวคนเก่าก็ได้ครับทุกคนไม่มีใครเล่นนะคนเก่าเข้ามาก็ได้รหัสผ่านหนึ่งสองสามสี่หกพร้อมแล้วก็สามสองหนึ่งเข้ามาเลยครับคนเก่าก็ได้นะครับคนเก่าเข้ามา ไม่รอแล้วนะไม่รอคนใหม่แล้วนะสิบหกท่านไม่มีใครเล่นเลยเหรอ หวังหลับคาไลฟ์กันนะ อย่าหวังหลับคาไลฟ์คนเก่าเข้ามาเลยครับคนเก่าใครก็ได้คนโจคุณจอบคุณตั้มก็ได้หมดนะเข้ามาเลยครับเข้ามาเลยครับ เข้ามาได้เลยครับ ได้ครับได้ครับเข้ามาเลย ใครที่ยังไม่เล่นก็หมุนเข้ามาได้เหมือนกันนะนะครับส่งเข้ามาได้เหมือนกันนะใครเล่นแล้วก็ส่งเข้ามาเลยนะ อ่าอีกหนึ่งท่านครับเข้ามา ใครยังไม่เล่นเข้ามาเลยนะครับ อีกทีนึงไม่มีจริงเหรอ สวัสดีครับทุกคนเข้าเข้ามาได้เลยนะรหัสผ่านห้องนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกใครอยากเล่นเข้ามาได้เลยนะครับ มอร์แกนไปไหนแล้วไม่ทราบมอร์แกนไปไหนแล้วไม่ทราบนะ ใครจะเล่นเข้าได้เลยนะครับ
เตรียมตัวให้
ใครก็ได้เข้ามาเลยนะครับเข้ามาเลยฮะคุณสวัสดิกรใครเข้ามาได้เลยทุกคนนะรหัสผ่านหนึ่งสองสามสี่ห้าหกรหัสนี้นะ เย็นเกินเย็นเกิน วันลีโอเนนี่เยอะเกินเยือนนะครับแล้วก็ ใครยังไม่เล่นเข้ามาเลยนะจ๊ะนะครับเข้ามาเลยนะสิบเก้าท่านเลยนะเข้ามา สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีเข้ามาเข้ามาเลยใครยังไม่เล่นนะครับ รหัสผ่านหนึ่งสองสามสี่ห้าหกสวัสดีอาจารย์มาร์คครับสวัสดีครับหมูฮะหมูมาร์คสวัสดีครับหมู ไม่เจอนานเลยครับไม่เจอนานเลยทักทายทักทายครับทักทาย โอเคครับ พร้อมแล้วเข้าเกมได้เลยทุกคนนะกดเข้าเกมเลย นะครับ อรวรรณสุรินทร์นะ เป็นเจ้าของห้องนะครับ เขาอยู่ที่ผมบ้าง เดี๋ยวก็มันเดี๋ยวมันสุ่มให้นะเดี๋ยวมันสุ่มให้ไม่เป็นไรครับ เกมหน้าห้องคุณหมกนะครับล็อกสามสามนะมอแกนไม่ยังมอแกนไม่ยัง ไม่มาเดี๋ยวคุณตั้มไม่ต้องแก้มือนะคุณตั้มแก้มือใหม่ มาแล้วมาแล้ว คุณหมกมาหรือยังครับหมกมาหรือยังฮะมอร์แกนมา หรือยังฮะห้องหน้าของคุณหมกนะคุณหมกนะครับ ไปกันทุกคนไปกันทุกคน เหลือสามห้องใช่ไหมครับใช่ครับคุณหมกสามห้องครับ คุณหมกเหลือสามนะ อ่าคุณตั้ม คุณหมกห้องหน้านะห้องหน้านะครับ เตรียมพร้อมนะเดี๋ยวเอาทีมไปซ้อมให้นะครับสามท่านนะ คุณตั้มไม่ไม่อยู่แล้วใช่ไหมตั้ม ไม่ซ้อมใช่ไหมไม่แก้มือใช่ไหม <laughs> จะยิงให้ยับอะโอ้โห ห้องหน้านะครับคุณหมกนะครับแล้วก็ อ่าเลโตสเปกนะครับแล้วก็มอร์แกนนะ มอร์แกนมาหรือยังฮะมอร์แกนมาหรือยังฮะ อ่าคุณหมกคุณฟิวนะ อยู่ด้วยกันนะคุณจ๊อบอยู่ด้วยกันนะแล้วก็ผมโอมี่มอร์แกนนะ เจ้าวามาแล้วก็ไปแล้วครับวามาแล้วก็ไปแล้วคุณฟิตนะ สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนนะนะครับ มาแล้วก็ไปครับไปแล้วก็มาเดี๋ยวก็มาแล้วก็ไปอีกนะ <laughs> ไปกินข้าวหรือเปล่าฮะ นี่ก็มันก็มืดแล้วเนาะสองทุ่มแล้วเนาะ ผมน่าจะได้อีกประมาณสามเกมนะ อีกสามเกมนะเดี๋ยวขอลงสามทุ่มนะทุกคนนะ ใครจะเล่นรีบเล่นนะครับใครจะเล่นรีบเล่นนะเดี๋ยวจะลงนะห้องคุณคุณหมกนะครับคุณหมกพรุ่งนี้เล่นอีกรอบก็ได้นะถ้าไม่หมดนะฮะ พรุ่งนี้ไว้เล่นพรุ่งนี้บ้างนะนะครับแล้วก็คุณอรวรรณได้สองได้ห้องนึงนะนะครับ ไปทุกคนพร้อมแล้วเข้าเกมได้เลยนะครับ เกมหน้าคุณหมกนะครับมอร์แกนโอมี่ พร้อมนะครับ จ็อบนะฮะ ประชุมแต่ได้ดีได้โอทีนะอ่า ไปทอดไข่รอแป๊บ <laughs> ทุกนี้ปกติ สวัสดีสิบเก้าท่านนะครับสวัสดีนะทุกคนเข้ามาแล้วฝากเข้าจอเข้าใจกดติดตามด้วยนะครับ บอลอยู่ที่กลางสนามฮะ ครับอาทีมไหนครับอาร์เซนอลแบบนี้ อาร์เซนอลเจอกับ อะไรก็ไม่รู้ฮะสโมสรอะไรไม่แน่ใจฮะเป็นเซติโยครับ พลิกไปมา จ่ายให้กับจ็อบฮะ จ็อบจ็อบแทงขึ้นมาอีกโอ้โหคุณอีบีบนแซะไปครับไปที่ อีบี ลีโอนส์ ไปวันนี้ครับอีบีต่อมาที่เซอร์โก เซอร์โกโดนขวางแซจินโยแต่ขึ้นหน้ามาจากวันนี้ให้เพื่อนนะอีบี อีบีโดนสไลด์ขวางครับลีโอเลย ขออภัยครับสถิติมงต่อให้กับเพื่อนอีบี แต่ขึ้นหน้ามา โดนดักครับลีโอ เงินมาจากวันนี้กับอรวรรณอรวรรณแต่เข้าในมาโดนขวางครับจ็อบจ็อบสักขึ้นหน้ามา ดียุบมงเช็ดต่อมาติดที่เพื่อนเซอร์โก เซอร์โกเซอร์โกมงแต่ต่อไปจ็อบจ็อบไปจังหวะนี้ทำให้ดียุบโอ้โหล้ำหน้าไปก่อนครับ อังลินสวัสดีครับคุณอังลินสวัสดีครับ ห้องหน้าห้องหน้าห้องถัดไปนะสุ่มห้องถัดไปนะห้องหน้าเต็มแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับกุหลาบนะครับคุณอังลินนะครับ วันนี้ที่เซอร์โกครับ เซอร์โกโดนสไลด์วันนี้ไม่ฟาวด้วยฮะหมายถึงวันนี้พลิกสวยโดนขวางไว้เซอร์โก เซอร์โกไม่ลีโอลีโอโดนสไลด์ขวางไว้ครับเดี๋ยววันนี้ลีโอมาต่อให้เพื่อนอรวัน อรวันโดนจ็อบขวางไว้ จ็อบแทงขึ้นหน้ามา เป็นเบอร์ประตอบครับแทงขึ้นมากับจ็อบจ็อบช้าไปหน่อยครับอย่างก็ทางเซอร์โกมาลีโอลีโอพลิกเข้าซ้ายโดนสไลด์ขวางไว้จ็อบจ็อบแทงต่อให้เบิร์กแคมเบิร์กแคมยกขึ้นหน้ามาสปีดขึ้นมาด้วยไม่ถึงครับหมายที่ จากสนามมาโมงจะต่อมาลีโอ เลโอเลโอดึงจังหวะอยู่แล้วดึงเข้าขวาแล้วขวาหลุดมาแล้วเลโอเลโอมาเขาได้คนเดียวแล้วจังหวะนี้ดีดมาเรียบร้อยครับโอ้โห เข้ามาคนเดียวเลยครับเลโอครับหนึ่งศูนย์เลย โอ้ยังสียุบครับ เขี่ยบอลมาให้กับเพื่อนจ็อบ ดียุบครับ ติดต่อให้เพื่อนจ็อบ ออกซ้ายสุดให้กับเพื่อนแซจินโยแทงขึ้นหน้าเจ้านี้เอามาแล้วครับ E B E F B ไถมาไถมาเจ้านี้ไม่เลือกเลือกจริงครับไม่จ่ายครับตัวนี้ไปเจ้าลีโอครับ ไปจะขึ้นหน้ามาครับอรวรรณหม่งคืนไว้กับโกเซอร์กอไม่ไหวจ็อบติดบล็อกที่ลีโอลีโอดึงจังหวะอยู่โดนแซงมาไว้ที่ลีโอสักขึ้นได้มาหลุดหรือเปล่าจังหวะนี้เซอร์โกหลุดหรือเปล่าจ็อบจ็อบยังเกี่ยวได้มาต่อที่ลอนโซ ติดต่อให้จ็อบดิดมาจังหวะนี้โดนขวางไว้จังหวะนี้ดียุบดิดต่อให้จ็อบ จ็อบแทงต่อที่ไม่ได้ล้ำหน้านะไม่เล่นล้ำหน้าโอ้โหเสียดายจังหวะนี้ ผมเพื่อนอยู่ในตำแหน่งนี้พร้อมเล่นนะที่สายไปนี่ ลูกตั้งแต่ขึ้นมาจากหน้าประตูครับของอรวรรณ บอลสักขึ้นหน้ามา จ็อบมงเช็ดต่อมาจังหวะนี้เอาลอนโซ่แข่งขึ้นมาทางขวาให้กับเพื่อนเราอีปีหลุดมาขวาได้ขวาได้จังหวะนี้ไม่ผ่านอรวรรณครับอรวรรณต้องเคลียร์ก่อนนะมงเช็ดต่อมา แข่งขึ้นมาจะเบิกแคมป์เบิกแคมป์เบิกแคมป์รอเพื่อนเติมจังหวะนี้ล้ำหรือเปล่าครับจ็อบจ็อบไม่ล้ำแล้วเปิดมาเสาสองจังหวะนี้ขึ้นโขกคนเดียวลงโอ้โหไม่ได้ครับจ็อบ ยังติดที่อรวรรณเคลียร์มาก่อนนะ เร็ว เลโอหลุดมาสามหนึ่งครับจังหวะนี้จังหวะนี้จ็อบหลุดสไลด์มาเอาไม่อยู่ครับโอ้โหยังไงหลุดมาสามคนจังหวะนี้เมเลโอโดนสไลด์จุดโทษแน่นอนครับจ็อบจังหวะนี้
จุดโทษ
โอ้โหจ็อบครับ ตัดสินใจผิดพลาดหรือเปล่าน่าจะใบแดงหรือเปล่าไม่รู้นะครับเสี่ยงมากครับลูกนี้
ทำไมกู
กรรมการว่ายังไงครับ ให้แค่ใบเหลืองนะโอ้โหโชคยังดีครับ วันนี้เซอร์โกฮะ ที่บอลครับกับ อี เอฟ บี จะยิงไปทางไหนครับเซอร์โกวิ่งเข้ามาใส่ด้วยขวาลูกนี้ขวามือตัวเองเรียบร้อยครับ โอ้โหครับ ลีโอเนนี่บอกจะรั่ว โดนเสียบนะ บอลอยู่ที่ อี เอฟ บี ครับเป็นต่อยกับจ็อบ จ็อบโอ้โหได้ แค่ใบเหลืองถือว่าโชคดีจัดเลยเมื่อกี้ เลโอเนี่ยเกี่ยวบอลลงได้จอดข้างในมาโดนเกี่ยวลงสวยกับเบอร์บาตอบให้กับเพื่อนอย่างนี้ยกมาแรงหรือเปล่ายังเกี่ยวได้หรือเปล่าโอ้โหดักได้ครับสวยข้างในมาอีบีโอ้โหยังเสีย บอลให้กับทีมเยือนอีกฮะ จังหวะนี้เกี่ยวบอลลงไม่ได้ครับเอาละวันได้ยิงลูกเอาแล้วครับไล่มาหนึ่งประตูต่อสองนะฮะ
ไม่สั่นของ
ด้วยความเป็นพลาดของผู้รักษาประตูนะ โอ้ยกบอลมาสั้นๆครับ ไว้ที่เลโอ แต่ขึ้นหน้ามาสปีดขึ้นมาด้วยความเร็วครับผู้รักษาประตูต้องออกมาตัดบอลครับ จับ ความเร็วไว้กับอาลอนโซ จับพลิกมาจังหวะนี้เพื่อนจังหวะนี้ยังได้อยู่
ใจสั่น
โอ้ยล้ำหน้าแน่ๆโอ้มือไวไปหน่อยครับขออภัยอะ
ไอ้คลิปกูพูดมัน เว้ย
ไม่รู้ท่านเตะขึ้นมาของเซอร์โก แต่ขึ้นหน้ามาเพื่อนโดนดักครับสวยจังหวะนี้มาที่เบเบโตเบเบโตพลิกจังหวะนี้เห็นเพื่อนเติมมาจังหวะนี้แทงขึ้นหน้ามากับจ็อบจ็อบจ็อบเข้าขวายังไงจ็อบเปิดมาสู้นี้ยิงหรือเปล่าไม่ได้โดนเกี่ยวไปก่อนโอ้โห ยังมาถึงอรวรรณนะมงคืนไม่เข้ากลางมาสวยครับเร็วเดี๋ยวแทงช่องนี้มาติดที่จ็อบ จ็อบแทงขึ้นมาทางซ้ายกับแซนจินโย ยกให้เพื่อนจ็อบจังหวะนี้ยกขึ้นมาให้ตัดหลังกองหลังมาสปีดขึ้นมาครับจ็อบไม่ทันยังไงครับเอโอคีขึ้นมาก่อน อีบีหมกเช่นต่อจ็อบจ็อบดีต่อไป ล็อกซัดล็อกซัดแทงว่าติดบล็อกครับอย่างที่เซอร์โกแต่ว่าสอดขึ้นหน้ามาเลโอ เลโอดีตรงนี้มาติดที่จ็อบ จ็อบจ็อบแทงขึ้นหน้ามาจังหวะนี้โดนดักครับอรวรรณ
โอ้โหไม่ส่งเลยว่ะ
ดีดไปที่เลโอเลโอมาเองเลโอสปีดขึ้นมาเอาโหเร็วจีครับมาจังหวะสไลด์ขวาไว้ก่อน ยังตัดสินใจได้ดีครับเอบีอย่างขึ้นหน้ามา อย่างจังหวะนี้ติดอยู่จ็อบจ็อบจ็อบไปเองจ็อบมาเองแทงขึ้นหน้ามาจากเบอร์บาตอฟเบอร์บาตอฟจังหวะนี้ล็อกเขาโอ้โหโดนขวางกับเซอร์โกเซอร์โกแทงขึ้นหน้ามาเจ็บไม่ได้อยู่ที่จ็อบจ็อบแทงขึ้นมาโอ้โหโดนขวางเอาเสียบมันเองครับจังหวะนี้มาที่ อี เอฟ บี อี เอฟ บี แล้วกดด้วยเท้าขวาไม่เข้ากรอบครับโอ้โห โอ้โหครับ หมดเวลาแข่งขันครึ่งแรกไปฮะ หนึ่งประตูต่อสองครับเพชรเกมดี พี่ใหญ่นะครับเจอกับยาโฮนะ โอ้ชื่อชื่อทีมนะ โอ้โห พี่ใหญ่เหลือเกินครับ สลัน สไลด์แย่งกันทำไมฮะ โอ้วัน แอล อาร์ จี นี่มัน ทีมสโมสรอะไรอ่ะ อะไรมันต้องปรับเทคนิคกันนิดหน่อยแล้วครึ่งหลังครึ่งแรกครึ่งแรกจบไปแล้วฮะเหลือครึ่งเดียวครับ สกอร์ยังไม่ไม่ห่างกันนะฮะหนึ่งประตูต่อสองครับเจ้าบ้านตามหลังอ่ะ อาร์เซนอลเจอกับเรดบูลนะ อ๋อเครโมเนเซ่เหรอ เครโมเนเซ่ฮะ อ๋อทีมโปรดปู่ผมอ๋อ เครโมเนเซ่เหรออ๋อโอเคฮะจากเครโมเนเซ่นะ ผมเคยได้ยินอยู่นะ เมื่อก่อนผมได้ยินพวกปีอาเชนซ่าเลยเอาเกี่ยวบอลลงสวยครับตัวนี้เอาคำว่าเข้าคำว่าเขาแก้ตัวได้ครับแต่ที่หน้ามาติดที่ออร์วัน ไว้กับเลโอเลย เลโอเลโอก็ชักขึ้นมาโดนแซงกันหลบสัตว์โอ้โหไปสไลด์จังหวะนี้เสียเสียหายครับ โอ้ตัดบอลได้แล้วนะโดนสไลด์ไปเหลืองอีกแล้วฮะ แต่ว่าการ มือหนักมากเลยเนี่ย เจ็บอีกแล้วอะบอล อยู่ที่มุมเกิดโทษด้านขวาครับอรวรรณ อรวรรณต้องยิงเองนะตัวนี้ต้องโชว์ฝีมือหน่อยอรวรรณนะ อรวรรณ ตั้งท่ารอเลยครับ เล็งมุมอยู่ครับจะมุมไหนดีครับอรวรรณนะ เหลือเวลาหนึ่งจะปล่อยให้มันวิ่งมาแล้วปั่นลูกนี้เข้ามือให้จ๊อบครับ จ๊อบสวนกลับเร็วหรือเปล่าซ้ายมีฮะซ้ายสุดมีฮะเปิดมาทางซ้ายสุดมาให้กับเพื่อนใส่ที่เดียวมงมาให้กับจ๊อบ จ๊อบจ๊อบจ๊อบยกแทงหรือเปล่าจ๊อบเข้าขวาเข้าขวาแทงต่อยเปิดเปิดแคปเปิดแคปโอ้โหวนอยู่โดนขวางมาอย่างได้บอลครับวันนี้ได้อยู่ฮะ แต่ขึ้นมาทางซ้ายกับ อี บี อี เอฟ บี เข้าซ้ายเข้าซ้ายล็อกเข้าขวาต่อให้นี่ยุบยุบเข้าในมาจังหวะนี้ให้เพื่อน อี เอฟ บี เข้าขวาจะกดลูกนี้ช้าไปหน่อยครับเห็นแต่ขึ้นหน้าสวนกลับมาไปจ็อบจ็อบเคลียร์ขึ้นหน้าเลยฮะ เป็นลูกทุ่มครับ ผมฝั่ง เคมอนเซ่ เอาอาร์เซนอลดักได้ครับเอจ็อบจ็อบเข้าซ้ายโอ้โหโดนสไลด์ขวางไว้เลยโอครับสวยครับแบสเซอร์โกสักขึ้นหน้ามาลึกมาถึงกับอรวรรณเช็ดต่อมาจังหวะนี้โดนขวางก่อนครับเอายังไงยังได้บอลอยู่ขึ้นหลังก่อนก่อนไป อี บี อี บี สักขึ้นหน้ามา จ็อบจ็อบปักอกลงแต่ขึ้นมาทางขวาให้ อี บี โดดเดียวโอ้โหล้ำหน้าอีกแล้วครับ โอ้โหเช็คไลน์ครับ ไลน์ไม่เช็คกันเช็คแต่เฟซบุ๊กกันนะโอ้ยไหนแล้ว TikTok ครับ ล้ำบ่อยจัดครับ ขึ้นหน้ามา มาที่จ็อบมงเช็ดต่อมาจังหวะนี้เพื่อนจังหวะนี้โอ้โหโดนแซกก่อนไม่งั้นจ่ายหลุดครับเร็ว แต่งช่องมาติดที่จ็อบ ขึ้นหลังครับโอลิเวอร์คัน จากขึ้นหน้ามา จ็อบจ็อบผลักอกต่อโอ้โหเหนือเหนือจังหวะนี้แต่ขึ้นหน้ามาจังหวะนี้ยังไม่ผ่านครับ แต่มาเก็บได้ครับจังหวะนี้ล้ำหน้าสิครับจังหวะนี้ โอ้โหถอยลงมาไม่ทันครับ ไปที่อรวรรณสุรินทร์ ขึ้นหน้ามา จอบมงมาจังหวะนี้ไม่ถึงติดที่อรวรรณติดต่อมาจังหวะนี้ยังพลิกกลับมาสวยเซอร์โก
อุ้ยเร็ว
เซอร์โกโอ้โห ไม่ให้ไปเลยครับสไลด์ลูกดีครับโอ้โหขาแทบหลุดนะ หน้าฟาดพื้นหรือเปล่าครับไปเหลืองอีกแล้วครับ โอ้โหทำกันได้ครับ โอริโอบอกสงสารนักเตะบ้างฮะ ไว้ที่เซอร์โก เซอร์โกวิ่งเข้ามาไต่มาให้อรวรรณอรวรรณยิงสวนมาจากนี้ต่อเข้ามือครับจ็อบ จ็อบเล่นเร็วครับใส่ขึ้นหน้ามาให้เพื่อนนะตียุบมองมายังไงเข้าทางเลโอลงมองต่อยทีเข้าทางอรวรรณแต่ว่าดิต่อไปได้เลโอเลโอพลิกมาโดนขวางครับอย่างได้บอลครับจ็อบจ็อบใส่ขึ้นหน้ามาเอาแล้วครับ อี บี หลุดมา อี บี อี บี โอ้โหยังช้าอาสลินอรวรรณมาได้เพื่อนให้เลโอเลโอยกขึ้นมาจังหวะนี้ให้ถึงกับจ็อบมงขึ้นหลังก่อนครับ เล่นเร็วฮะเพื่อนก็ขันทุ่มให้กับเพื่อนจ็อบ จ็อบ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 มาเองเอาจ็อบเข้าในมาไม่เข้าใจกันในวันนี้อย่างได้ ได้มาครับสูดมาซ้ายมาจ็อบ จ็อบจ็อบมาเข้ามา ไว้จ็อบอีกทีโอ้โหกดค้างไว้แล้วตัวนี้ยังไงไม่ถึง อย่างมองเข้าทางเพื่อนนะเลโอ เลโอแทงต่อให้เพื่อนกอล์ฟ เซอร์โกดีจังหวะนี้ติดที่เอบี ขึ้นหน้ามาที่เลโอ สาดขึ้นหน้ามาจังหวะนี้ฮะ แมนยูนำแล้วพี่ เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะหนึ่งศูนย์ใช่ไหม ไปที่ครับ เอฟ บี อ่ะ สาดขึ้นหน้ามาจับ มองไปเบอร์แคมเบอร์แคมจังหวะนี้ต้องเปิดมาทางขวาโอ้โห สวนกลับมาจังหวะนี้มาได้หลุดมาขนาดนี้แล้วจะยิงสวนตัวไม่เข้าขอบครับโอ้โห โอ้โหครับ โอ้ยิงออกไปเฉยครับ เกือบทำสองลูกใช่ไหม สกอร์สองหนึ่งผมท้ายแล้วแมนยูนะฮะ สวัสดียี่สิบท่านนะครับใคร <laughs> จริงหรือเปล่าลุงลุงหลอกลุงหรือเปล่าครับ ดาวินหลอกหลอกหลอกคนแก่บาปนะ <laughs> เอาแล้วมีการแก้เกมอีกแล้วครับ วันนี้ วันนี้สีแดงมาแรงนะวันนี้นะสีแดงมาแรงนะแมนยูนะครับเพื่อน แมนยูมาแรงนะนี้ วันนี้ที่หน้าประตูของเอบีเจ้าครับ หมงเช็ดต่อมาติดที่เสียดายล้ำหน้า วันนี้แทงช่องนี้ก็เอาหลุดหรือเปล่าล้ำหน้าไปก่อนครับดีครับ ดีครับสวัสดีครับ แมนเชสเตอร์สีฟ้า <laughs> ไปที่ซาเนติครับ เปิดขึ้นหน้าไปเพื่อนจียุบมงเช็ดมังหึงนะ วันนี้เปิดขึ้นหน้ามา เปลี่ยนชื่อใหม่เหรอ ผมจำเปลี่ยนชื่อใหม่จำไม่ได้นะชื่อเก่าจำได้อยู่แล้ว อย่างหัวนี้โอ้โหล้ำหน้าเยอะครับ โอ้ยที่ทำไมแมนยูไม่ค่อยได้ใช่ไหม แมนยูยังไม่เอาจริงเฉยๆนะแมนยูฮะ บอลอยู่ที่เลโอครับ แอนโตนาว่าแล้วไงฮะ เป็นชื่อใหม่จำไม่ได้นะ ตอนนี้ ยังไงครับถึงหรือเปล่าโอ้โหยังตามมาได้ครับเอากลางมา เบเบโต้ได้บอลจังหวะนี้เพื่อนเติมมาจังหวะนี้ออกขวามาแล้วจ๊อบจ๊อบเข้าในมาจ๊อบยังไงโดนขวางไว้ครับ เดี๋ยวบีบงเช็ดต่อมาเดี๋ยวทางเลโอ สไตล์เขาอยู่แล้ว อย่างมาถึงเลโอโอ้โหล้ำหน้ามาเล่นครับ คุณฟิวนะครับ คุณหมกแล้วก็คุณจ๊อบนะฮะ เดี๋ยวเกมหน้าเต็มนะครับคนเต็มอยู่นะเกมหน้านะเดี๋ยวเกมต่อไปจะวันนี้ยกขึ้นโอ้โหทิปด้วยนะ ยังได้ยังได้ซันเนติแทงช่องมาครับเอบี วิ่งผ่านอย่างนี้ไม่ผ่านเลยครับวันนี้เข้าทางเพื่อนเซอร์โก เซอร์โกเกี่ยวบอลออกไปเฉยครับจับไปสุด ถูกไหมกับเพื่อนเบเบโตเบเบโตจะวันนี้ยกขึ้นมาโอ้โหลึกหรือเปล่าโอ้โห วันนี้อรวรรณครับ เกมหน้าเป็นห้อง ห้องคุณหมกนะครับคุณหมกเขาขอดวลทีมหนึ่งตานะและเกมถัดไปว่างนะครับ เกมถัดไปว่างนะ แต่มอร์แกนไม่อยู่เดี๋ยวสุ่มมาหนึ่งที่ก็ได้มอร์แกนไม่อยู่แต่มอร์แกนอยู่หรือเปล่า จบเกมนะครับแพ้ไปหนึ่งประตูต่อสองครับ เอซี่ มอร์แกนอยู่ไหมมอร์แกนอยู่ไหมอ่ามอร์แกนโอมี่เข้ามาครับ มอร์แกนโอมี่เข้ามา เดี๋ยวคุณหมกนะคุณหมกขอดวลทีมหนึ่งทีมนะเขาโดมาดวลทีมนะครับอยู่ไหมมอร์แกนไม่อยู่ไม่อยู่ครับซ้ำเข้ามาแทนนะ มาครับ คุณหมกครับคุณหมกคุณ มอร์แกนคุณโอมี่นะครับและก็คุณ จ๊อบคุณฟิลนะครับ คุณไปตองเข้ามานะครับคุณอีพีออกก่อนนะนะครับคุณเซอร์โกนะคุณอรวรรณกดออกให้ก่อนนะครับ อ่าเก็บมา มามาเยือนนะมาเยือนนะ คุณฟิลครับ อ่า